น้องบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกพี่น้องเห็นบ่ ฝนตกหมดมื้อหมดเว็นเลยบ้านแม่หมอนน่ะ หมดมื้อหมดคืนตกริน ใช่ป่ะ แดด แดดแต่มีสีมีแดดแดดสีแดดแดดอยู่ได้ แดดถ้าฝนตก เห็นป่ะ ฝนตกแม่หมอนก็โต่งน้ำฝนไว้ โต่งน้ำฝนไว้ใส่ เอามาเฮือนครัวแม่หมอนเฮ็ดกับข้าวแล้วแหละ กับข้าวแม่หมอนตอนเช้า ปิ้งซี้นหมูซี้นแห้งเด้อตำถั่วเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำแม่หมอนเด้อมาทุกผู้ทุกคน สบายดีพี่น้อง มีสิทธิ์หักแพงเมื่อทุกคนเด้อทางลาวทางไทยต่างประเทศ <laughs> กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ มามามา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้านำกันเด้อ
ปิ้งซี้นแห้ง ตำถั่ว อันนี้ก็ต้มหัวปลาเมื่อคืนนี่แหละ กินน้อยเดียวเมื่อคืนนี่ย่างอยู่กับ <laughs> อุ่นกินอีกพี่น้อง มามากินนำกันเด้อ ลูกๆหลานๆหมดทุกคนน้องลง ทางเมืองนอกทางเมืองไทยมาเด้อแล้วก็เพื่อนๆทางเมืองนอกทางเมืองไทยมากินนำกันเด้อเฮ้ย กินง่ายๆฝนตกโควิด <laughs> ไปไสบ่ได้ <laughs> ก็ได้แต่แบบนี้เนาะ ได้แต่ถ่ายแบบนี้นะให้พี่ให้น้องเบิ่งอย่าเข้าเบื่อแม่หมอนเด้อในใดก็ได้ ขอแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อลูกๆหลานๆหมดทุกคนน้องนุ่งเพื่อนๆอย่าถิ่มอย่าป้ากันเด้อ <laughs> ฝนตก อากาศเย็น ตกแดด ตกแดด รินอยู่อย่างนี้แต่ว่าบ่แห้งดอก พอดีเฮาไปไสยากนะพี่น้อง พูดไปหันไปนี่ยาก ออกเพื่อนยากว่าซั่นซะ ตำถั่วบ่มีกระเทียม มันกระเทียม กินกาแฟแล้วก็ บ่อยากเข้าอันไหน จักกาแฟหยังซื้อมันก็กาแฟบำรุงสายตานะพี่น้องมันมี20กว่าชนิด มื้อนั้นแม่หมอนกินกลางคืน นอนบ่หลับตาค้างทั้งคืนสอดแจ้งเลย บัดนี้บ่กินกลางคืนกินยามมื้อเช้า กินมื้อละซอง กินลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด แม่หมอนบ่เห็นหุ่งเบิ่งตัวหนังสือยาก มัว เบิ่งแต่อิดนี่แจ้งอยู่ตัวหนังสือน่ะ แต่พอหาเบิ่งเฮิงๆแล้วก็มัวมืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย เสียแสงตาเลย อายุส่ำนี้น่ะกำลังเสียแสงตาเลย บัดเฒ่าอีหลีก็เป็นตาเด็กน้อยคือเพิ่นว่านั่นแหละ ส่ำนี้เนี่ยเป็นตาผู้เฒ่า บ่เห็นหุ่ง โอ้ยมาแล้ว นางอันนี้ ถือกินแล้วค่ะมาแล้วแมงตอ เอา เอาเนี่ย มาเนี่ย มาจับเอา <laughs> จับเลย คาบให้ลูกกินนะ อันนี้แหละ เพราะว่าคนแบบว่าสัตว์นะพี่น้อง แพงลูกทั้งนั้น นี่มาหาเหยื่อไปให้ลูกกินนี่
มันสิกัดจะได้
เอาไปไว้มันต้นใหญ่เฮ็ดน้อยๆเบิ่ง <laughs> กินข้าวกับเม็ดต่อพี่น้อง เอาน้อยๆให้เอา ขาบไปเด้อ เอาขาบได้บ่เอา ขาบไปให้ลูกกิน
นั่น
นี่ป้อนลูก
ไปต่อยกันแล้ว
บ่มีหยังเดี๋ยวว่าสิบ่ฮักลูกฮักเบิดบ่ว่ามดบ่ว่าแมงบ่ว่า สิ่งที่มีชีวิตเนาะ ก็มีจิตใจคนละจิตใจก็ฮักหมดความผูกพันมีหมด
กินตำบักหุ่งบัดนี้
ให้ ถ้าบอกว่าฟังก็ให้ พ่อแม่ให้ลูกนะมันว่าให้สั่งลูกมันบ่แม่นเด้
ตั้งจิต
ให้ลูกนั่น ให้ฮักให้แพง คันบ่แพงก็บ่ให้พี่น้องแม่นบ่ คันบ่แพงลูกก็บ่ให้แล้วก็บ่เว้าอีก เฉยๆ สิ่งที่ให้ ให้ให้เป็นมกเป็นใจ ให้ให้ฮู้ความ บ่แม่นว่าเพิ่นสั่ง ตีลูกก็ตีฮักตีแพงบ่ได้ตีให้ตาย
เออฝนตกไปบ่ได้
แบบนั้น
มาอยู่นี่
อย่าไปเข้าใจว่าโอ้ย แม่สั่งลูก เว้าให้ลูก คนที่สั่งคนที่เกลียดน่ะคือสิบ่เว้านำเลยพี่น้อง สิเฉยสิบ่เว้านำเลยเบิ่งแต่หูดูแต่ตาแล้วก็สิบ่ปากบ่เว้านำเลยล่ะ คันเพิ่นสั่งแบบนั้น แต่คนที่ใช้ยากเนี่ยก็บ่ใช้อีก คนที่เพิ่นบ่ใช้น่ะ บ่ใช้ล้างถ้วยบ่ใช้นึ่งข้าวน่ะ คนที่เพิ่นสั่ง ลูกผู้ใดที่พ่อแม่ใช้น่ะเพิ่นแพงที่สุดนั่นเพราะว่าใช้ง่าย ใช้หยังก็ไปโลดใช้หยังก็ไปโลดนะ แต่คนที่ว่า เออสิเฮ็ดอยู่ดอก สิไปอยู่ดอกแต่ก็บ่ไปจักเทื่อ เพิ่นสิบ่มาใช้คนนั้น แบบนั้นแม่นบ่พี่น้อง คนที่เป็นพ่อเป็นแม่น่ะคิดคือกันกับแม่หมอนบ่ คันผู้ใดใช้ยากแล้วคือสิบ่เว้านำนั่นแหละคือคนที่เพิ่นฮ้าย คนที่เพิ่นบ่ใช้น่ะคนที่เพิ่นฮ้าย คนที่ใช้ง่ายน่ะเพิ่นแพงมีหยังเพิ่นก็อยากให้ มีหยังเพิ่นก็ให้กินได้งามๆอยากซื้อมาให้นุ่ง คันลูกผู้ใดอั่นใช้ง่าย
มันอยากกินตำบักถั่ว <laughs> มันจะรสชาติ
คือคิงนี่ก็รู้จักควรเลย เห็นว่าเป็นแบบนี้ก็ได้ เห็นว่าเว้าสะเงอะสะเงิกนะบักคิงก็สะเงอะสะเงิกนะ คนที่สะเงอะนี่รู้จักความที่สุด ตื่นมานึ่งข้าวล้างถ้วย กวาดบ้าน หายน้ำเข้าตู้เย็นนะหน้าที่ของเพิ่นยามมื้อเช้า คิงเนี่ย แต่เพิ่นน่ะเป็นคนแบบนี้แบบเพิ่นบ่เว้าเป็นคนบ่มักเว้าคิงน่ะ เป็นคนบ่ปากเป็นคนที่ซื่อๆ หมดมื้อก็บ่ค่อยสิได้ลมแม่ถามแม่ดอกอยู่เรือนน่ะ น้อยนัก ก็ได้ย้อนไปโหลดคลิปถ่ายคลิปแล้วแล้วก็ไปโหลดคลิป ฝนตกก็กางจ้องไปโหลดคลิป หนาวก็ตุ้มผ้าห่มออกไป
อ่า
เพราะว่าอยู่เฮือนมีสัญญาณ ยากเฮือนแม่หมอนยากพี่น้องยากโหลดคลิป
ไปแล้วไปแล้ว เจ้าหมดจะนั่งต่อ
ต้องไปโหลดอยู่ข้างนอก
อืม
อย่าว่าแม่หมอนจมนี่แม่หมอนจมให้ฟังเดี๋ยวมัน
เด็ดได้แล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
ไปก็ได้บัดนี้
ไปแล้ว ไป
แม่มึงเด้อหั่งเพิ่นอยู่ไสเด้อบาทนี่โอ้ยบ่ได้นำเนาะ
ไป
นำหั่งเพิ่น
ฝนตกไปบ่ได้เหรอ
เออฝนตกเพิ่นยังบ่ไป แม่หมอนจมอีกแล้วมื้อนี้จมให้ฟังอีกแล้ว บ่ได้จม เว้าซื่อๆ เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง เว้าสู่ฟัง คนจะเป็นแม่แบบใดก็จะคิดคือกันกับแม่หมอนนี่ล่ะ คันแม่ขี้เหล้าเมายาเล่นการพนันหั่นเป็นอย่างหนึ่งแล้วนะ <laughs> บ่เอานำแบบนั้น <laughs> มันก็มี แม่เป็นนั่นก็มีคือกันพี่น้องบ่แม่นว่า เป็นแม่นี่ สิดีไปทุกเรื่องบ่ แล้วก็มีแม่ที่ดีแล้วก็มีแม่ที่บ่ดีเนาะพี่น้อง มี กินเหล้าเมาสุราเล่นการพนันถิ่มลูกไว้อยู่บ้านกินหยังอยู่หยังบ่จักก็มีเด้พี่น้องแบบนั้นนะ มีบ้านแม่หมอนมี แต่แม่หมอนบ่เป็นคนแบบนั้น เป็นคนอยู่บ้านอยู่เฮือนบ่ไปไส บ่มักสุงสิงกับไผ มีงานบ่ซองมาแล้วก็คือไป โมไปทานแล้วก็มา นิสัยแม่หมอนแบบนั้น20 กว่าปีแล้วมาอยู่บ้านอยู่บ้าน20 กว่าปีแล้ว เพราะมันอยู่ฮะเขามาอยู่ได้พี่น้องอยู่20 กว่าปีแล้ว แต่1983พุ่นละ มาอยู่บ้านนี่
ก็อยู่ด้นเลยนะ
บ่มีแนวสิลมเนาะ
เฮือนหลังนี้จักปีจ้ะแม่
ก็20 กว่าปีตั้งเฮือนหลังนี้ทั้งก็194
อืม
ตั้งเฮือนหลังนี้
มาคิดไป50 กว่าปี
30 94ตั้ง94กะ มองก็20 ไปปีแล้วเฮือนหลัง แต่เจ้าเพิ่นเกิดพุ่นละ เอาคลิปนี้ก็เป็นว่าลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องทีมยายหมอนด้วยพี่น้องเนาะ
บาย
บาย